Honda FREED นะครับ ล้อ 15 ท่อใบดึงนะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน โซฮอล์95 นะฮะ ก็คันนี้เข้ามาจากโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างดิสล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ก็ คันนี้เป็นงานแก้ remap จากที่อื่น ด้วยนะฮะ ก็ คันเร่งไวๆมาเลย น้ำมันไฟมั่วไปหมด ดูแล้วโคตรงง นะฮะ ก็ อันนี้ผม drop คันเร่งให้นะครับ จูนคันเร่งสไตล์ ผมเองนะฮะ คือ รอบต่ำยังประคองคันเร่งได้นะครับ คาในเมืองไม่กระโชกโฮกฮากนะฮะ อ่ะ ก็แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband อ๋อท่อมันหลุด อ่ะ ตัวจากส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่าง นะฮะ ไป น้ำมันโซฮอล์95 หัวฉีดเดิม โอ้โคตรปี๊ดอะ <laughs> โคตรปี๊ดอะ ไปยาวไป โอ้ย100แล้ว 110แล้ว 120แล้ว โอ้โห คันนี้มันวิ่งดีจังวะ <laughs> มีท่อใบเดียวนะ น้ำมันโซฮอล์95ด้วย นะฮะ ไม่แน่ใจนะ คือ พี่เจ้าของเขาได้มือสองมานะฮะ <coughs> ไม่แน่ใจว่า มีทำอะไรกับเครื่องมาหรือเปล่า ก็ว่าอยู่ทำไมคันนี้มันปีจัง นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้า ที่ใช้ Honda FREED นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ ก็ คันนี้ จูนน้ำมันโซฮอล์95นะครับ หัวฉีดเดิมเดิมทุกอย่าง นะฮะล้อเดิมท่อมีท่อใบหนึ่งนะครับ โอเค พีจูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับมีในส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับรวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะบวกค่าเดินทาง นะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง3ช่องทางนะฮะ4ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับแล้วก็ TikTok นะฮะ แนบเบอร์ไว้ให้หมดแล้วนะฮะสามารถ add ไลน์ได้เลย นะครับก็ ส่งงานสำหรับ FREED นะฮะโปร 5,000 จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ แก้งานจูนจากที่อื่นด้วยนะครับก็ ตอนแรกพี่เจ้าของบอกว่า มีเสียงเคก มีเสียงเคกด้วยนะ ก็น่าจะเป็นทั้งน้ำมันทั้งไฟอะไรนะครับที่ดูมานะฮะโอเคตอนนี้ก็ไม่มีอาการนั้นแล้วนะครับ อ่ะโอเค ส่งงานฮะขอบคุณครับ